ตอนนี้ EP 1มาแล้วครับ ตอนนี้เราเข้ามากดเข้าเลย ตอนนี้ทุกคนสนุกสนาน จิ้งจอกกำลังกระโดด ดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งกระต่ายนี่ก็เล่นอยู่ เฮ้ยน้องหมีเล่นดอกไม้กับไอ้จระเข้ไอ้นี่มันรักกัน นี่ กินมา หิว ไปว่านี้เราจะกินแต่ว่าจะกินอยู่ นี่กินดีกว่า เปิดฝาดีกว่า ไม่เชื่อไปกินดู อะไรวะ อะไรวะ เฮ้ย นี่ โอ้ย ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย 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 ตอนนี้ โอ้ย อันนี้ก็เอาอะไรอะไม่รู้อะนี่ มาแล้วฮ่าดีดีกว่าใครก็ได้ช่วยฉันด้วยมาปากง่ำง่าดีกว่ากระโดด กระโดดเตียงกาเลยเมื่อกี้นี่คนลงลงไปนี่เวลา7นาที 7 นาทีเลยไม่ต้องพูดละมันเยอะเยอะไป นี่ก็ทำไมยืนนี่ยืนอะไรตรงนี้อ่ะ นี่ขอไปก่อนนะมีเราตื่นก่อน นี่เฮ้ยไปแล้ววู้นี่นอนอยู่นอนนอนนอนตื่นตื่นบอกว่าให้ตื่นตื่นเฮ้ยคันปลุกเนี่ยเฮ้ยนอนไม่หลับเลยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเขากระโดดเจ๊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 นี่คุยกับเป็ดก่อนมีอะไรจะถามนี่ครับไปอย่างอื่นด่านอื่น อันนี้นี่ก่อนนะเดี๋ยวฟังก่อนนี่ไปได้ yes นี่ไปได้ no ไปไม่ได้เหมือนกัน no กระโดดไปเอ้ยขึ้นก่อนอ่ะไปนี่หยุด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 บอกว่าบอกไปแล้วบอกโอเคแล้วเฮ้ยจะเข้าอ่ะอย่าเข้าอย่าเข้าอย่าเข้าร้องไห้เลยเป็ดร้องไห้กระโดดตุ้ม ลงไปเลย อะไรนะ นี่มาคุยก่อน นี่ก็ ต่อยการชก เหนื่อย ก็ยิ้ม ยิ้มอีกละ นี่ต้อง ไปหางนี้ฝั่งนี้ กระโดดโดด หยุดนี่หยุดนี่ นี่ทำไมไปไม่ได้ล่ะ บอก ไว้แล้วนี่ครับไปไม่ได้ ไปไม่ได้แปลว่าห้ามไปว่าต้องกดสวิตช์ กดเลย นี่ ตี ตีกันตีตีตีตุ้ม เก็บเหรียญที่เก็บกุญแจไม่ใช่เก็บเหรียญพูดผิด นี่ ขอเต้นก่อนนะ เต้นจืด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  นี่ เต้นอะไรไปอ่ะ โฆษณาแบบนี้เฮ้ย เขาเดี๋ยวบอกว่าอยู่ที่พิซซ่า ตอน EP 3มันไม่ออกกำลังกาย เคยดูละ เนี่ย เราไม่ช่วยมันเต้นละ ใช่เลยละ ขอหลบอ่ะหลบ พักเลย โอ้ยเจ็บว่ะ โอ้ยเจ็บอะไรวะเนี่ย ลบดีกว่า หนูก็ตีกัน นี่ โดดมาเลย ขอบคุณนะ เอ้ยนี่หยุดนี่นะ ดูเก็บกุญแจให้เพื่อน ไม่ต้องให้หรอกไม่ใช่ของเพื่อนนี่หลบเหรอหลบ หลบอ่ะ นี่มาเลยนี่นะ นี่เลย นี่มาเลยไปดีกว่า นี่หลบ เดินไป นี่มันเป็นเนินโกด นี่ไปว่าต้องเหรียญต้องใช้เหรียญ50เอ้ย อะไรเนี่ยเวลาเท่าไหร่เนี่ย รอตั้งนานเนี่ย ตั้งนาน นี่1 วันผ่านไป 2 วันผ่านไป 3 วันผ่านไปเอ้ย5 วันผ่านไป 10 วันผ่านไป 30 วันผ่านไป 60 วันผ่านไป 90 วันผ่านไป120 วันผ่านไป150 วันผ่านไป180 วันผ่านไป220 วัน ตาย ขึ้นสวรรค์ นี่หยุดตรงนี้แล้วเข้าตัวเลย นี่ นี่ขอบคุณนะ นี่ดูดิดูดูดู ดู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  นี่ เนี่ยอากาศดีมากเลย โอเคนะอากาศดีเห็นไหม นั่งอยู่ เออ นั่งลงกระดิ่งกระดิ่ง นี่ขอบคุณนะนี่ที่เป็นตาบายบายขอบคุณนะครับ เลย ลงไปเลย นี่ นี่ด้วย นี่ไปแบบเลือกเก็บเหรียญให้ครบเลย ไม่ใช่อะไรหันได้ระวังดีตัวเด้อ นี่ที่โทรศัพท์มาตีเลย นี่ไปคุยด้วยแล้วเราไปคุยที่อื่นไป เออ ลงไปเลย นี่ หยุด ตี เอ๊นี่แหละนี่แหละนี่แหละ เออ อะไรวะ มาว่าให้ระวังดีๆต้องช่วยด้วยหางแจ เนี่ยไปดิ ไปบอกว่าให้ระวังดีๆด้วย เข้าไปก่อนนะเฮ้ยไปจ้ะ ระวังดีๆด้วย นี่ ตอนนี้เรากดไลค์กดแชร์กดให้ที่ ขออะไรดียังไม่จบ อีก11นาทีเอ้ย11นาที เอ้ยระวังดีๆโอ้ยอย่าโอ้ย หนีร้องไห้ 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 เออเจ็บมากเลยเจ็บ เจ็บมากเลยเจ็บ เท้าเท้า เจ็บ เออ เจ็บมากเลย นี่ ที่10วินาทีละ เย่ เย่ เออ อะไรวะเนี่ย นี่หยุดนะนี่นะ หยุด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  นี่เนี่ยเออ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  ยิ้ม ยิ้มแล้ว จากการ ตอนนี้ยังมีกดไลค์กดแชร์กดให้กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะคะที่มาชาเลนดิ นี่ขอ EP หน้า ขอคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายจุ๊บบาตอนนี้อาบ้าคลิปปา